อ่ะถ่ายทอดสดเลย สวัสดีครับ อันนี้เป็น hand spinner สวยรุ่นสวยๆ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออก YouTube สดนะครับ ออกไลน์สดไม่ค่อยได้ออกไลน์สดต้องขออภัยด้วยเพราะยุ่งกับไอ้ตัวนี้ hand spinner เสกโน่นเสกนี่ นะครับ เสกให้มันลอย จับปุ๊บ เสกให้ลอยบ้างไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างโอ้ วุ่นวายไปหมด อย่า เขาเรียกว่า hand spinner hand spinner <laughs> ตัวนี้นะครับ ก็มีเคล็ดลับอยู่ไม่มากอย่างเช่น เอาแว็กของนักมายากลลูกหมูวันดีมี hand spinner ยัง <laughs> เวลาซื้อระวังนิดนึงนะครับ ซื้อแพงแล้วได้ประเภทหมุนไม่นานนี่เขาหลอกขายนะครับระวังนิดนึง นะครับถ้าหมุนนานก็ดีไปแต่ถ้าหมุนไม่นาน ก็เสร็จ ส่วนอาจารย์ก็อย่างที่บอกมายากลก็เล่นมายากลกันไปเสก เอาแว็กครับแว็ก แว็กมันจะติดดีกว่าเทปนะครับสวัสดีครับ <laughs> แว็กมันจะติดดีกว่าเทป สำหรับคนที่สนใจจะซื้อไปขายนะครับตอนนี้ hand spinner อาจารย์ ขายก็ถูกนะครับตัว20 บาท สั่งตัวเดียวก็ส่งนะครับค่าส่ง50นะครับเป็นตัวละ70 บาทถ้าอยากซื้อตัวเดียวก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน ไปเซเว่น ไปเซเว่น นะครับ นี่ตัวนี้ e-wallet 7 ใครไม่มี ID Line สั่งซื้อทาง ID Line ID Line ตัวนี้นะครับ ID Line นะครับเข้ามาที่ ID Line ของอาจารย์ นะครับ ตัวนี้สุดยอด นะครับ เวลาเล่นมายากลย้ำอีกครั้งหนึ่ง เอา hand spinner มาเล่นมายากลก็ต้องหาตัวเบาๆหาแว็กหาไหมล่องหน เอาไหมล่องหนมาพันเชือก แล้วก็เสก20 บาท แล้วก็เสกคาถาอาคม นะครับ มันก็สามารถที่จะลอยได้เอากี่คู่ครับ2 คู่นะครับ
ไอ้นั่นเป็นรองเท้าผู้หญิง สำหรับใส่กับรองเท้าที่ชู
40 บาทครับ
แน่แน่สำหรับใส่แค่ชู
20 เอาได้ไหมครับ
ถามเขาว่าในประเทศ
ต้องถาม แฟนผมไม่รู้เรื่องอะไรครับที่ผู้หญิง ไม่เคยใช้เลยครับ ต้องถามแฟนครับ ใส่พวกแคปซูลถูกต้องกันขัดกันอะไรก็
ไม่ใส่กัน
ทำไมต้องตัวนี้ครับไม่ให้ตัวนี้ครับคนละตัวเลย ครับขอบคุณครับ อ่ะ โอ้ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ อ่ะฟัง ว่ากันมา บางคนสนใจประเภทลอยมันมีลอยหลายอย่าง ถ้าลอยอย่างนี้ เขาเรียกว่าเอาแว็กลอย ทำเป็นพัดลมเลยเสพ มันจะมีแว็กติดอยู่ หรือถ้าไม่มีแว็กหาแว็กยากก็เอาเทปสองหน้า แต่ถ้าเป็นแว็กมันจะเด็ดออกมาได้จับอย่างนี้หย่อน ขึ้น เสพ แล้วเล่นท่าเล่นทางได้หมดทุกอย่าง เวลาเล่น นะครับเวลาเล่น ต้องเทคนะครับอย่างเงี้ยอันเนี้ยสวยเป็นสีไทเทเนียมเลย เป็นเฟืองแฉก สวย สวยแต่ หมุนไม่ค่อยนานเท่าไหร่ รุ่นฟันเฟืองนี่จะหมุนนานที่สุดนะครับ ฟันเฟือง อันนี้สี่แฉก สวย แพงด้วย <laughs> แพงด้วยสวย แต่หมุนไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แต่มันจะมีตัวหมุนนานก็มีนะครับระวังนิดนึง เราต้องถามว่าเราต้องการเน้นสวยหรือเอาหมุนแรง เน้นสวยหรือหมุนแรง เวลาหมุนนานนี่นะครับ ขายอยู่ไหมคะ spinner อ๋อขายครับ ขายยังขายอยู่ครับ ก็ตัวแบบธรรมดาอย่างเงี้ย ตัวละ20 บาทเดี๋ยวหยิบให้ดู อ่ะมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ตัวละ20 and spinner อย่างเงี้ย ตัวละ20ปกติอาจารย์ขายยัง30เลยนะครับ20 บาท ไพ่หน้าขาว300เอาซื้อไปแล้วไม่เฉลยลูกหมูจะซื้ออีกเหรอ แต่ค่าส่งตอนนี้ลดเหลือ50 บาทแล้วนะครับไม่ได้ส่งแพงเพราะตอนนี้อาจารย์ส่งเยอะ อาจารย์อยู่ไหนเหรอครับอ๋ออยู่กรุงเทพครับ มีตัวละ1,200หรือเปล่าครับ ไม่มี สูงสุดอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่850หมุนได้7 นาทีแต่ไม่มีของแล้วครับขายไปแล้ว ตัวสีแดงๆที่อาจารย์รีวิวไปให้5 แฉก นะครับ แล้วก็จะมี6 แฉก6 แฉกไอ้ตัวนี้ ตัวก่อนนี่ขายไปแล้วแต่มันหมุนได้น้อย หมุนได้4 นาทีเองขายไป600 บาท มันขึ้นอยู่กับหมุนนานไม่นานแต่ตัวนี้เก็บไว้มันสวย สวยก็เลยเก็บไว้ก่อน แล้วมันมี packing สั่ง ก็จะมีตัวที่จะเสนอตัวนี้เนี่ย650หมุนได้5 นาที5 นาทีกับ20 วิตัวนี้ ใครสนใจตัวนี้ขายอยู่ที่650 650ติดต่อมาได้ หมุนได้ประมาณ5 นาที20 วินาที นะครับ5 นาทีกับ20 วินาที เสร็จแล้วตัวสวยๆอีกตัวหนึ่งก็มีตัวไหนล่ะ4 แฉก3 แฉก5 แฉกหรือตัวนี้ กัปตันอเมริกัน มันมีรุ่นที่เหมือนกันสองหน้ากับไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันสองหน้ากับไม่เหมือนกัน ก็สวย เบา นะครับมันเป็นอลูมิเนียมเบานะครับ หรือตัวที่มีไฟ เขากำลังนิยมกันแต่ตอนนี้ราคามันจะถูกลงเยอะ นะครับตัวที่มีไฟอย่างนี้ หมุน เป็นแบทแมนมีไฟ นะครับ ใครสนใจก็มาที่ ID Line นะครับ ID Line 0851262672 เวลาโอนเงินก็ไปโอนที่เซเว่นนะครับ Wallet Wallet ไม่ใช่ Wireless นะ Wallet <laughs> อาจารย์เจ้ามุด Wireless มีคนเข้ามาแซวเยอะ ต้องขอพระทานอภัยพระอภัยมณีด้วยเพราะว่าภาษาอังกฤษนี่ ไม่คล่องครับ อ่อนภาษาอังกฤษมากๆอาจารย์นี่เป็นคนที่อ่อนภาษาอังกฤษมากๆนะครับ ทัก ID ไปแล้วครับโอเค ID เดี๋ยวรอประเดี๋ยวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวขยับ ID Line ตัวนี้นะครับตัวนี้ ส่วนใหญ่ ID Line อาจารย์จะตอบตอนเย็นๆตอนดึกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไม่ต้องนอนอ่ะนะครับ มากสุดของอาจารย์หมุนกี่นาทีอ๋อที่ทำเคย7 นาทีครับ แต่บางคนเอาตัวเป่าไดโว่เป่าโอ้ยหมุนก็บอกว่าหมุนตั้งนาน ไม่ไหวมีแต่ไม่อยากทำบางคนทำหูแหว่งเลยแม่น้ำผึ้งอะไรแม่อะไรน้องผึ้งน้องผึ้งอะไรเนี่ย หูขาด ไอเดวดีมาละ เดวดีบล็อกก่อนบล็อกก่อน
รถยาสูบมีไหมคะ
อะไรคะอ๋อไม่ทราบเลยครับไม่ได้บอกผมไว้เลยครับ โอเคนำออกก่อนอ่ะ อาจารย์ครับอะไรนะ spinner ที่ผมสั่งถึงยังครับ2แฉก มีซองก็ยังละเขียนถ้าสั่งแล้วจ่ายเงินมาหรือยังครับโอนเงินหรือยัง สั่งอย่างเดียวไม่ได้โอนเงินไม่ได้ส่งนะครับบางคนเอาแต่สั่งแล้วไม่ได้โอนเงินถ้าสั่งแล้วโอนเงินอาจารย์ถ่ายซองไปให้ นะครับ ถ่ายซองไปให้แล้วก็มันก็จะเห็นที่หลังนะครับเห็นที่หลัง นะครับ โอเคครับ อ๋อไม่มีเงิน ขอ1อันอ๋อไม่ได้แจกฟรีนะครับขายนะครับแต่ขายถูก แจกฟรีไม่ไหวอ่ะ บ้าอย่างกับหมาบ้าลงเลยโอ้โหแรงลง ถ้าขาย20 บาทโอเคยังพอขายได้นะครับ มันไม่ลงเยอะมากแจกฟรีก็มีแต่คนอยากได้ครับไอ้ที่มันจะเป็นแฟนคลับตัวจริงตัวปลอม เยอะแยะไปหมดขอดู5แฉกสีดำ ที่ผมจะซื้อ5แฉกสีดำไม่มีมีแต่สีตอนนี้ที่อยู่ในมือสีเงินครับ รีวิวมาแล้วตัวนี้5 นาทีขายอยู่ที่650 650ต้องการก็สั่งได้โอน ตอนนี้ต้องขายเป็นตัวตัวรีวิวเป็นตัวตัว แต่ตัวสีแดงที่ได้7 นาทีอ่ะที่รีวิวไปอ่ะ ขายไปแล้ว850แต่ตัวนี้หมุนแรง อ่ะลองดูใครมีนาฬิกาไหมลองจับดูอ่ะลองจับดู เอาเริ่ม โอเคเดี๋ยวอาจารย์ลองจับบ้าง ไอ้พวกนี้อย่าไปเชื่อเขามาก กี่นาทีกี่นาทีโอ้โหเอาเขาจริงๆมันหลอก บางคนบอกว่าโอ้ยซื้อมาตัวละ80โอเคเดี๋ยวจับใหม่นะครับเอาใหม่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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่ลองดูเลย เดี๋ยวจับเนี่ยเอา iPhone เป็นตัวจับ iPhone เป็นตัวจับอ่ะ เริ่ม จึกโอเค iPhone เป็นตัวจับ เอา ทำไมมันไม่จับ โอเคจับได้ ดูว่าได้กี่นาที อันนี้รีวิวไว้ที่5 นาทีนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ นี่ลองดูว่ามันจะได้กี่นาที นะครับได้กี่นาที อ่ะครึ่งนาทีไปแล้ว แต่ให้ลูก ลองทดลองดูเขาบอกว่าได้สัก5 นาที5 นาทีกับ20 วิ อ่ะจวนจะ1 นาทีละจวนจะ1 นาทีละนะครับ คนที่สนใจ hand spinner ต้องทดลองนะครับอย่าไปซื้อของแพง แล้วหมุนได้น้อยมากอาจารย์ครับตอบ แชทไลน์หน่อยครับ จะ อะไรจะจ่ายอ๋อยังตอบตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไลน์สดอยู่ <laughs> ไว้ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวซื้อตอนนี้ก็มีประโยชน์ต้องโอนเงินก่อน8 โมงเช้านะครับโอนอ้าวโดนไปเลยโดนไปเลยเอาใหม่แล้วอย่างนั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุงั้นขอ test ใหม่ โอเคจับปิดใหม่ หยุดหยุดหยุดเอาเช็ครอบใหม่เดี๋ยวเพิ่ง ออกมาเดี๋ยวต้องเช็ครอบตรงนี้ให้ดีๆก่อน ต้องเอาตัวนี้มาวาง หาตัววางให้มั่นคงก่อน หามุมให้ดีๆ มันจะได้ไม่โดนแดดโอเค อ่ะ พอเห็นเบอร์ไหม อ่ะ พอเห็นไหมโอเคพอเห็น เตรียมตัวเดี๋ยวรีวิวตัวนี้ดู ครับรีวิวตัวนี้ดูนะเริ่มเตรียมตัว เอายังเริ่มโอเคกดตรงไหนวะเริ่มตรงนี้โอเค โอเคเดี๋ยวขอดูนิดนึง ปรับมุมให้มันแสงเข้ามาหน่อย เฮ้ยมองไม่เห็นเลยเว้ยเอา โอเคได้เห็นละอ่ะ17 วิละ อาจารย์อยู่กับใครอ๋อวันนี้อยู่คนเดียวแฟนเฟิร์นหายหมด หายหมด อยู่คนเดียว มารีวิวตัวนี้เล่นๆลูกมันบอกว่าได้5 นาทีกว่าเดี๋ยวดูที่มันจะได้กี่นาที นะครับเดี๋ยวก็รู้ได้กี่นาทีเดี๋ยวก็รู้ อ่ะ39 วิละ40 วิละ40 วิละ อ่ะ เวลาเล่นในพวกนี้ไม่ยากครับลองเลยลองเลยเช็คเลย ง่ายดี นะครับง่ายดี นะครับ เท่าโน้นเท่านี้เอาก็จริงๆไม่ได้อย่างเงี้ยหลอก เดี๋ยวนี้ในเน็ตมันเยอะมันหลอกกันเยอะ ซื้อของแพงด้วยแล้วได้ของไม่ดีนี่ไม่ไหว ของแพงด้วยแล้วได้ของดันไม่ดีอีก นะครับ ของแพงแล้วได้ของไม่ดีนี่ไม่ไหว นี่ก็เห็นหน่อย18 1 นาทีกับ21 วิละ ตัวนี้เขาบอกว่าได้5 นาที บางคนโม้7 นาที8 นาทีเอาก็จริงๆไอ้ห่าแม่เอาลมเป่านี่หว่า ลมเป่ากี่นาทีก็ได้ครับอาจารย์ผมมี3แฉก อาจารย์ผมมี3แฉกปะครับ ไม่เข้าใจอาจารย์มีหรือเธอมีอาจารย์มีทุกแฉกนะครับเยอะ <laughs> แต่แต่ละแฉกที่ซื้อมาแล้วก็แทบโยนทิ้งเลยอ่ะหมุนโคตรปั๊บเดียวเอง นี่ไอ้รุ่นฟันเฟืองนี่น่าสนใจเพราะมันหมุนดี หมุนนานอ่ะ2 นาทีละ ไอ้ตีเสือมันเป็นคนทดลองให้อาจารย์ลูกอาจารย์กากว่าเอาไปก่อนไอ้กากไอ้สมยศไอ้สมยศ สมยศเอาออกก่อน นะครับ ไอ้พวกนี้มันแปลกนะ มันรู้มันก็ชอบเข้ามาดู ไอ้พวกเศษมนุษย์ ขี้กากของสังคม <laughs> ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาขี้กากออกไปแล้ว <laughs> นะครับ อันเวลาทดลองตรงนี้สำคัญทดลองอ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรครับ ออกมาอ๋อตอนนี้กำลัง รีวิวหรือกำลังทดสอบว่า5แฉกอ๋อตัวที่อาจารย์ตัวนี้5แฉก กี่แฉกครับตัวนี้อยู่ที่5แฉก ตอนนี้เวลาได้ก็ใกล้3 นาทีแล้วครับจวนละ อ่ะ3 นาทีแล้วเอาละเว้ยเฮ้ยถึง5 นาทีไหมเดี๋ยวก็รู้ ผมติดจานมานานครับอย่าติดตามนานมาเลยของผมหมุนได้3 นาทีก็พอใช้ได้ผม4แฉก อะไรนะเขียนอะไรวะ เขียนไว้ว่า8 นาทีแต่ได้5 นาที ผมบอกเนี่ยมันโม้5 8มันต้องเทคจริงๆดิ เธอซื้อ8 นาทีแล้วหมุน5 นาทีเธอว่าเจ็บใจไหมล่ะขาซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ นี่มันบอกโอ้โห ขนาดแฉกเหมือนกันยังที่หมุนไม่เหมือนกันเลยมี4แฉกไหมครับมีครับ แต่5แฉกกับ3แฉกหมุนดีที่สุดเท่าที่เทคดูแล้วนะ ไอ้ตัวนี้ได้5 นาที กับ20 วิ จริงไม่จริงไม่รู้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ ใกล้จะ4 นาทีแล้ว <laughs> หมุนนานมากเลยครับอ้าวมันแพงนี่ครับ ตัวนี้650 บาทถ้า7 นาทีอ่ะ850อันนี้จะ4 นาทีแล้วครับเดี๋ยวก็รู้ว่าถึง5 นาทีหรือเปล่า เขารีวิวไว้ที่5 นาทีกับ20 วิ เนี่ยอาจารย์ก็มาตรวจสอบหน่อย เดี๋ยวกลัวขายไปแล้วเสียชื่อ บอกว่า5 นาทีบอกว่า8 นาที แต่ได้5 นาทีอย่างเงี้ยหายไป3 นาทีโอ้โห เกินไป ไม่รู้ว่าตัวนี้มันรีวิวที่5 นาทีกับ20 วิ เอาตี5 นาทีให้มันได้ก่อนให้มันรอดก่อน4 นาทีครึ่งแล้วอ้าว ทำเล่นไปทำเล่นไป ทำเล่นไป อ่ะจะ5 นาทีเปล่าไม่รู้ อ้าวจวนแล้วแต่เฮ้ยหน้าได้เว้ยหน้าได้ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ นะครับ5ไม่5นี่ไม่รู้50แล้ว ใจเย็นๆเอา50แล้ว5 นาทีน่าจะได้นะเอ้ยเอ้ย5 นาทีแล้ว มันรีวิวว่า5 นาที20 วิ10 วิมันจะรอดเปล่าวะ <laughs> ก็ใช้ได้ นะครับ10 วิได้ประมาณ12 วิ พอใช้ได้ พอใช้ได้ <laughs> อย่าไปคิดมาก เพราะเวลาหมุนเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย บางทีหมุนช้าหมุนเร็วขึ้นกับแรงเหวี่ยงยิ่งถ้าอารมณ์เป่ามันยิ่งได้เยอะ แต่ก็อันตรายระวังนิดนึงนะมีคนมารีวิวว่าหูขาดเลยโอ้โห ฉีกเลยแต่ขาดจริง มันเป็นไอ้รุ่นนั่นน่ะเลยไม่ค่อยกล้าขายรุ่นนั้นแหละ มันแบบเคียวเป็นเคียวดาบเลยอ่ะโอ้โห แล้วคมอีกต่างหาก5 นาทีตัวนี้อ๋อตัวนี้ขายอยู่650 650ส่งให้ฟรีนะครับ ส่งให้ฟรีใครสนใจก็ได้เลยได้เลยซื้อเลย ออกเลยคุณเป็นเจ้าของ <laughs> ออกมาเห็นไหมขนาดมันรีวิวลูกอะไรมันบอกเท่าไหร่5 นาทีกับ20 วิน้ำหนักก็ราวๆเท่าไหร่ 116.2 กรัม ใครสนใจก็สั่งได้นะครับยังไม่มีใครเป็นเจ้าของตัวนี้650 บาท แต่ถ้าเกิด7 นาทีอาจารย์ขายอยู่850อาจารย์ตอบรายหน่อยครับจะจ่ายครับ อ๋อยังตอบให้ไม่ได้นะครับถ้าตอบแล้วมันต้องยุติการถ่ายทอดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งยังถ่ายทอดไม่เสร็จเลยใจเย็นๆอ่ะมารีวิวเรื่องนี้ต่อ ไหมล่องหน <laughs> นักมายากลจะรู้จักดี ไหมล่องหน เอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้ทำของลอยๆ5 นาทีแล้ว นะครับ หมายความไง5 นาทีอ๋อตัวเมื่อกี้เหรอ5 นาทีครับ ก็พอใช้ได้ แต่จริงๆถ้านั่งท่าดีกว่านี้อาจจะได้มากกว่า5 นาทีนะครับ อันนี้คือไหมล่องหนพอเห็นไหมนะครับ เป็นเส้นดำๆบางคนดึงมาจากใยถุงเท้าใยถุงน่อง ถ้าดึงเป็นก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าซื้ออาจารย์ขายเส้นละ50เลยนะโว้ยเฮ้ยแพง อ่ะ อันนี้คือแว็กดำๆเอาแว็กจับตรงนี้ไว้ก่อน ตึกดึง แว็กดึงเนี่ยเอาโอเคเห็นแว็กไหมครับแรงเย็น เดี๋ยวจะมารีวิวว่า ทำ spinner ลอย <laughs> โอเค มาติดไว้ตรงนี้เลยดู ติดให้ center นะครับแล้วมันก็จะลอยลักษณะอย่างนี้พอลอยได้เซตแล้วก็ดีด อ่ะล่วงไว้ให้ล่วง <laughs> เหลือตัวเล็กเอาตัวเล็กดีกว่า ตัวเล็กท่าทางจะดีกว่าไอ้นั่นมันไม่ค่อยมัน เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก อ่ะตัวเล็กปึ๊บ เนี่ยตัวเล็กขึ้นมา เอาไหมขึ้นมาอย่างนี้แล้วไหมก็ไปติดข้างบน บนหนุนสูงเลยตัวเล็กลอยขึ้นมา โอเคเดี๋ยวดูกัน อ่ะขอยืนก่อนอึ๊บ เอาแว็กตรงนี้มี ขาดโอ้โหหลุด โอ้มันหนักพอสมควรเว้ย มันหนัก น้ำหนักมันหนักรับโหลดไม่ค่อยได้ หนัก อันเวลาเล่นจำไว้นิดนึง จับตรงเนี้ย ดี จับอย่างนี้นะครับจับตัวนี้จะมีไหมอยู่เห็นไหมมันจะมีไหมแล้วเราก็ ไหมมันก็จะติดตรงนั้น ต้องทำกรรมวิธีต้องซ้อมบ่อยๆพวกนี้ต้องซ้อมเยอะๆ เวลาจะแสดงจริงถามว่ามันลอยได้มันมีวิธีการ แต่ใช้ไหมหรือไม่ใช้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้หรอกครับ เพียงแต่ว่า มันเป็นลักษณะว่าเขาทำเพื่อมาบอกคุณบอกว่าไอ้สิ่งโน้นสิ่งนี้ แล้วเวลาจัดการก็คือเราจับอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ดีด แล้วก็เสกให้มันลอย จับดีๆแล้วดีด จับแล้วดีด ตึง งงนะสิมันมีไหมจ้ะ เสกให้มันลอยเท่านั้นเองเวลาเล่นก็จับอย่างนี้ ปุ๊บดี หรือบางคนติดเทปก็ได้เพราะบางทีแว็กมันเหนียว เอาเทปติดไว้เลยเทป <laughs> เจ๋งนะ <laughs> มันก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับในการเล่นให้มันแปลกกว่าคนอื่น ให้มันแปลกกว่าคนอื่นนะครับให้มันแปลก ครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะรีวิวตรงนี้ นะครับโอเค อ๋อถ้าไอตัว5แฉกตัวนี้ขายอยู่ที่650ได้5นาที ได้5นาที โอเควันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ต้องทำอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวจะไปตอบไลน์คนเมื่อกี้อยู่สวัสดีครับ